Smoke weed every day. Smoke weed every day.
เอาละก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายบางฮาคนเดิมกับเกม Minecraft พี อี ก่อนที่ไปดูคลิปของผมสำหรับผู้ชมคนไหนที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ ผมก็ขอรบกวนช่วยกดไลค์คลิปนี้ผมก่อนคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ส่วนคนที่มาดูช่องผมใหม่ๆและยังไม่กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแล้วกดไปที่คำว่าทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่รับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ โอเค มา วันนี้เราก็อยู่กันกับแอดออนแจกแอดออนอะไรนะ อ่า Player Size ก็คือเราสามารถกำหนดอ่าขนาดของตัวได้ ก็จะมี Huge แล้วก็ Big แล้วก็เนาะอ่า Small Tiny แล้วก็ Normal Normal ก็จะเป็นแบบอ่าตัวเราปกติ Tiny ก็จะเป็นแบบตัวเล็กหน่อยที่ผมเคยรีวิวรีวิวไปอ่ะไอตัวเล็กๆอ่ะเออน่ะตัววันนั้นเล็กๆก็จิ๋วๆอ่ะ Small ก็จะใหญ่กว่านั้น <coughs> เสียงไปแล้ววะเนี่ย Small ก็จะใหญ่กว่านั้นหน่อยหนึ่ง แล้วก็อ่า normal ก็ปกติ big ก็จะใหญ่ก็จะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง ส่วนนี้คือ huge ก็คือใหญ่สุด ก็มันก็จะมีวิธีการปรับอยู่ก็มันไม่ได้ปรับในเกมนะ มันต้องปรับตอนหน้าสร้างเกมอะหน้าหน้าสร้างแมปอะอืม ผมจะขึ้นภาพไปให้ว่ามันต้องปรับตรงไหน โอเค ก็อ่ารีวิวให้ดูเลยกันเดี๋ยวก็ออกไปตัดออกตัดไปทีตอนที่ว่าเปลี่ยนเป็นไซส์ลงมาเล็กเรื่อยๆ โอเค เจอกัน มา แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับอ่าไซส์ big นั่นเอง ก่อนหน้านี้เป็นไซส์ huge ใหญ่สุด อันนี้ก็คือรองลงมาไซส์ big เป็นไง ก็แต่ตัวเล็กกว่าจำได้ไหมตอนนั้นคือตัวอ่าของไอ้ huge มันจะใหญ่ประมาณนี้เลย นี่ลดมาเกือบครึ่งได้เนี่ย โอเคก็ไอ้พวกนี้มันไม่อ่ามันยังโดด โดดหนึ่งบล็อกเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะเข้าบล็อกเล็กๆไม่ได้ เพราะว่าที่เห็นตัวใหญ่นี่คือตัวใหญ่จริงๆนะ คือแบบเข้าสองบล็อกไม่ได้เข้าใจปะเพราะว่าตัวเราใหญ่เกินไปเข้าสองบล็อกไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวให้ดู อ่ะโอเคกลับมาละ เป็นไง มาดูมือดิ <laughs> ยาวใหญ่เชียวอ่ะ อ่า นี่เห็นปะเข้าบล็อกเดียวไม่ได้ อ่ะเนี่ยเอ้ยได้ว่ะสองบล็อก เข้าไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเข้าสองบล็อกไม่ได้ สาม โอเค ตัวละครตัวนี้อยู่ที่สามบล็อกนั่นเอง นี่ขนาดตัวละครอยู่ที่สามบล็อก หนึ่งบล็อกก็เข้าได้แต่ เออ ตรงอยู่สูงสาม ไอตัวก่อนอันนี้น่าจะสูงสี่มันก็ห้าบล็อกอะ ไม่ได้ทำให้ดู โอเค ไป ตัวต่อไป small โอเค ก็มาต่อกับ small แล้ว ก็ได้เดินช้าด้วย คือพวกก่อนนี้มันได้เดินเร็ว เพื่อให้แบบว่ามันเดินเร็วเท่ากับขนาดของตัว ไม่ใช่แบบว่าตัวใหญ่แต่เดินช้า ส่วนอันนี้ก็คือแบบว่า เออ ตัวเล็กเดินช้าลง เพราะว่ามันตัวเล็กก็ต้องเดินระยะทางที่ไกลขึ้น เพราะมันก็เลยทำให้ช้าลงเห็นปะ นี่วิ่งแล้วเนี่ย <laughs> เออ มันทำสมดุล มันทำสมดุลดีนะ ตัวเล็กที่เป่งเลย เท่ากับ อ่า ตัวเล็กกับ baby player ตัวอยู่ประมาณ ครึ่งของครึ่งบล็อก อืม ตัวอยู่ครึ่งของครึ่งบล็อก ส่วนไอตัวเล็กก็ ไอตัว ไอตัว tiny ก็อยู่ประมาณครึ่งของครึ่งของครึ่ง ก็อ่ะ แบ่งไปสี่ส่วนนะ อ่ะ นี่คือบล็อกใช่ไหม อ่า บล็อกจำไว้นะ นี่คือบล็อกดินนะ เออ แล้วตัวเราตอนนี้คือได้ครึ่งหนึ่งของบล็อก ตอนตัวไทตัว tiny อ่ะได้แค่ครึ่งหนึ่งของเรา อ่า ได้อยู่ตรงเอวเห็นปะตรงเอว ตรงมือตรงเอวอะแค่นั้นแหละ เนี่ย โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค กลับมาแล้วท่านผู้ชม เห็นไหม อ่ะ ว่าไง ผมไม่รู้นะ เพราะผมต้องกดออกเข้าไปออกเกมแล้วก็ไปใส่นั้น แล้วกลับมาใหม่ก็เลยจำภาพไม่ได้หรอก แต่ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแบบว่า ภาพแบบที่ตัดมาแล้วก็แบบจากตัวเล็กไปเล็กอีกกว่าเดิมเลยก็น่าจะเห็นว่ามันครึ่งหนึ่งจริงๆใช่ไหม เออ เพราะเนี่ยเห็นไหมมันก็เท่ากับเท่ากับครึ่งหนึ่งอะนะว่านะ เออ โอเค ก็จะแบบช้าจัด นี่คือวิ่งนะ ไม่ได้เดิน อืม แต่แค่นี้แหละจะเอาอะไรมาก โคตรเล็ก ไปเทียบกับตอนต้นคลิป ได้แค่แค่เล็บตีนมาเนี่ย <laughs> โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะ เจอกันคลิปหน้า บาย